ไม่อิ่มอันอันเดียวมันจะพออิ่มแล้ว
กูบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ ใครจะเลี้ยงมึงไหวกบกูถามดิใครจะเลี้ยงไหว
มันได้ก็มาบ่อย
ถ้ามึงจะกินเยอะขนาดนี้
ๆอะไรครับผม
ไม่มีใครเลี้ยงมึงไหว
ก็เนี่ยไม่กี่อันเอง
มึงจะแดกกี่เนี่ยสี่อย่าง
อะไรครับผม
เอาข้าวไปหุงเองไปเอาข้าวไปหุงเองเนี่ย
เออ เออมันหนักครับผม
เนี่ยมึงเอาข้าวไปหุงเองสิบสี่กิโลตอนนี้นะ นี่นะสิบสี่กิโลนะ ตัวนี้เป็นข้าวหอมจัสมินลุงหุงขายอยู่ที่ร้านลุงนะครับที่ร้านลุงคือหอมนุ่มหุงขึ้นหม้อแล้วตัวนี้หอมมาก
เออหอมจริงครับผม
ตัวนี้นะ เขาขายกันอยู่ห้าร้อยกว่าบาทกระสอบเนี้ย เอาไปเลยครับกดในตะกร้าให้ไวครับกดในตะกร้าเลยครับ สามร้อยเก้าบาท
อุ้ย อันนี้กินได้เป็นเดือนเลยนะครับ
ตกกิโลละประมาณยี่สิบเอ็ดบาทรีบกดเลยนะครับข้าวหอมจัสมินหอมนุ่มหุงขึ้นหม้อรีบกดในตะกร้าครับเดี๋ยวหมดก่อนเดี๋ยวหมดก่อนบอกเขากดเลย
เดี๋ยวหมดก่อนครับผมรีบกดรีบกดครับผม
อ่ารีบกดเลยครับ
โอ้